สวัสดีครับพบกับช่องสไตล์หมูนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูสกรีนเสื้อนะครับ เป็น เสื้อเป็นผ้า TK นะครับ เป็นงานสกรีนแบบ Sublimation นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้ผมจะอธิบายเครื่องก่อนนะครับ เครื่องแบบนี้นะครับ เป็นเครื่องรีดสองถาดนะครับ เป็นเครื่องรีด2ถาดแล้วก็ใช้ปั๊มลมนะครับ ใช้ปั๊มลมใน การทำแรงอัดนะครับ เครื่องรีด2ถาดมันดียังไงก็คือเวลาเราสกรีน เวลาเรารีด ตัวหนึ่งอยู่เรา ก็มา ปูเสื้ออีกฝั่งหนึ่งรอ จากนั้นเครื่องก็จะเด้งขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องยืนรอบนเหมือนพวกเป็นที่เป็นถาดเดียวนะครับ แล้วก็ เครื่องรีดมันจะมี ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องมันจะ มีแรงกด แรงอัดแบบอัตโนมัตินะครับ ก็คือขึ้นลงอัตโนมัติ โดยที่เราตั้ง เวลาไว้นะครับ แล้วก็แรงกดเนี่ยเราสามารถกำหนดได้นะครับ ตอนนี้ผมใช้ไว้4บาร์ ก็คือ ถ้าหากภาพไม่ชัดนะครับ เราก็ใช้แรงกดแบบ เพิ่มเยอะขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะดีสำหรับการที่แบบว่าเราใช้แรงกดที่ ไม่พอ ถ้าสมมุติว่าเรากดมือเองนะครับ เราใช้เครื่องแบบกดมือเอง แรงกดเราอาจจะไม่พอ สีที่มันลงอาจจะไม่ชัดนะครับ สีที่มันลงอาจจะไม่ชัด แล้วก็ แต่ถ้าเป็นเครื่องอัตโนมัติเนี่ย เราสามารถกำหนดแรงกดได้นะครับ อันนี้ตัวที่สกรีนเสร็จแล้ว ผมเปิดให้ดู นี่นะครับ สีจะซึมจาก กระดาษนะครับ สีจะถ่ายเทความจะโดนความร้อนนะครับ ถ่ายเทออกจากกระดาษลงมาใส่เสื้อนะครับ สีจะซึมลงเข้ากับเนื้อผ้าเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้สีจะไม่หลุดไม่ลอกนะครับ เพราะว่าสีมันซึมลงเข้ากับเส้นใยของผ้านะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมวางไว้นะครับ ยังไม่ได้ปูยังไม่ได้สกรีน ผ้าที่ผมใช้นะครับ จะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ หรือว่าผ้า TK Interlock นะครับ มันจะ TK Interlock เนี่ย มันจะเป็น TK ที่หนากว่า ที่หนาแล้วก็นุ่มกว่า TK ปกตินะครับ แบบนี้นะครับ มันจะเป็นผ้าหนานะครับ ซักได้นะครับ ไม่ยับนะครับ ผ้าพวกนี้จะไม่ยับ มาดูอีกตัวกันนะครับ ผมจะวางอีกตัว คิดตั้ง นี่เสร็จแล้วนะครับ เป็นลายนี้นะครับ ทีนี้ ผมก็จะวาง ผ้า ฝั่งนี้รอนะครับ ถ้าเกิดเครื่องร้อนๆแล้วเราทำไปแบบประมาณ40-50 ตัวอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถแบบ กดขึ้นได้เลย นี่ล็อกไว้ก่อน มาดูตัวนี้นะครับ นี่ สีสดใสมากนะครับ เรียบร้อยครับเตรียมตัวต่อไปเราก็ทำเหมือนกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสกรีนงาน Sublimation นะครับ หรือว่ารีวิวเครื่อง 2 อย่างเลยนะครับ โอเคสำหรับใครที่ ยังมีข้อสอบถามสงสัยตรงไหน หรืออยากให้รีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ